สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีกรกฎ การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงปากหลังของเดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2568 แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีกรกฎครับดวงชะตาของท่านในช่วงปากหลังเดือนกุมภาพันธ์ โดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2568 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกรกฎในช่วงปากหลังของเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่ Knight of Pentacles หรือว่าไพ่อัศวินถือเหรียญสัญลักษณ์รูปเหรียญตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้น เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินไพ่ Knight of Pentacles หรือว่าไพ่อัศวินถือเหรียญนั้น ถือว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณด้านดีด้านบวก เกี่ยวกับเรื่องการเงิน และแน่นอนล่ะนะครับถ้าหากว่าเป็นไพ่ที่ให้ผลด้านดีด้านบวก ต่อดวงชะตาด้านการเงินนั้น ก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกัน ในช่วงปากหลังของเดือนกุมภาพันธ์นั้น การเงินการทองการค้าการขายการลงทุนของท่านนั้น จะมีความโดดเด่นโป๊ะปังมากๆนั่นเองนะครับ ไพ่นี้ก็หมายความว่าดวงการเงินการทองของท่านนั้น จะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น จะทำให้เครดิตทางการเงินต่างๆของท่านนั้น ก็จะดีขึ้น คนที่ได้ไพ่ใบนี้จริง ๆ แล้วเป็นคนที่มีสัจจะในคำพูด ถ้าหากว่าไปหยิบยืมเงินเข้ามานี่นะครับ พูดคำไหนเป็นคำนั้น บอกว่าจะจ่ายตอนไหนตามที่ตกลงกันเอาไว้ ก็จ่ายตามนั้นไม่มีบิดพลิ้วนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่า หากผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้นจะเอาเงินไปลงทุน จะต้องมีการหยิบยืม คนที่รู้จักญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่ รวมไปถึงการทำเรื่องที่จะขอกู้ยืมเงินจากทางสถาบันการเงิน ตัวท่านเองนั้นก็จะได้รับการอนุมัติ ก็ด้วยเครดิตที่ท่านได้รักษาเอาไว้นั่นเองนะครับ และไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่า หากตัวท่านนี่นะครับผมจะไปขอสินเชื่อรถขอสินเชื่อบ้าน ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้น ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะได้รับการอนุมัติอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับไพ่ Knight of Pentacles หรือว่าไพ่อัศวินถือเหรียญการค้าการขายการลงทุนต่างๆของท่านนั้น จะนำมาซึ่งผลกำไร บางท่านนั้นเป็นพ่อค้าแม่ขายขายของนี่ในช่วงที่ผ่านมาก็บอกว่าเงียบๆแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของปากหลังเดือนกุมภาพันธ์นั้นสถานการณ์จะดีขึ้นมากๆการค้าการขายจะคึกคักมากๆนั่นเองนะครับส่วนคนที่ลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญบางท่านนี่บอกว่าติดดอยมานาน แต่พอเข้ามาสู่ในช่วงปากหลังของเดือนกุมภาพันธ์นั้น บอกได้เลยนะครับว่าจะทำกำไรให้กับผู้ที่เกิดราศีกรกฎอย่างงดงามอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ชาวราศีกรกฎครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบ1ปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้ง2ครั้งก็ยังดี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตถ้าว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุให้รีบติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า 20 ปี จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้นได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่2นี่คือไพ่ The Magician ไพ่ The Magician ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีกรกฎในช่วงปักหลังของเดือนกุมภาพันธ์มีโอกาสที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆได้เริ่มอะไรใหม่ๆเช่นทำงานใหม่เริ่มโปรเจกต์ใหม่ในลักษณะแบบนี้เช่นบางทีบางท่านนั้นได้รับมอบหมายให้ไปดูงานด้านนี้หรือว่าไปดูโปรเจกต์นี้อย่างนี้เป็นต้นหรือว่าบางท่านนั้นนะครับผมอาจจะเคยเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขามานานอยากจะเปลี่ยนมาทำอะไรใหม่ๆก็คือออกมาทำธุรกิจการค้าการขายลงทุนทำธุรกิจอิสระของตัวเองอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าคนที่ได้ไพ่ใบนี้บางทีบางท่านนั้นอาจจะได้ทำงานหรือว่าได้รับมอบหมายงานที่ตัวท่านเองนั้นอาจจะไม่เคยทำมาก่อนไม่มีประสบการณ์มาก่อนหรือไม่ก็คือว่าตัวท่านเองนั้นไม่ได้เรียนมาสายนี้มาทางนี้แต่ไม่ต้องห่วงนะครับคนที่ได้ไพ่ The Magician นั้นเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดเป็นคนที่มีความสามารถเรียนรู้อะไรต่างๆได้ค่อนข้างเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของอาชีพการงานนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าผู้ที่เกิดราศีกรกฎดูรูปตามหน้าไพ่บนศีรษะของผู้ชายคนนี้มีเครื่องหมายเลข8แนวนอนก็คือเครื่องหมาย Infinity ก็หมายความว่าเป็นคนที่มีเซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นมือด้านขวาถือกระทาปลายด้านหนึ่งของกระทาชี้ขึ้นไปบนฟ้าอีกปลายด้านหนึ่งของกระทาชี้ลงมาบนดินนั่นก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีเซนส์แรงมากๆเลยนะครับถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามแต่ในชีวิตของท่านไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือไม่ดีก็ตามแต่มักจะมาปรากฏในความฝันคือฝันแม่นนั่นเองหรือว่าอยู่ๆมันก็เกิดในความรู้สึกนึกคิดของท่านว่าวันนี้ตัวท่านเองนั้นจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนั้นแบบนี้แล้วมันเกิดขึ้นจริงในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับถ้าว่าอยากจะได้โชคได้ลาภนี่นะครับมันจะมาปรากฏในความฝันนั่นแหละนะฮะลองตีเป็นตัวเลขเอากันแล้วกันนะครับ ไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าเป็นด้านไม่ดีก็คือว่าผู้ที่เกิดราศีกันนั้นจะรู้สึกว่าคิดมากซะหน่อยนะครับในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์คิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้นะครับผมคิดไปเรื่อยจะต้องรู้จักปล่อยวางนะครับไม่เช่นนั้นมันจะทำให้ตัวท่านเองนั้นเครียดมากจนเกินไปนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 นี่คือไพ่ King of Wands หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือไม้เท้าสัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานจุดเด่นเลยนะครับของผู้ที่เกิดราศีกรกฎก็คือเป็นคนที่พูดจาดีมีวาทศิลป์ในการพูดและที่สำคัญก็คือว่าอธิบายอะไรก็ตามแต่ผู้คนจะเข้าใจได้ง่ายมองเห็นภาพได้ชัดเจนอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับฉะนั้นการงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจาจะประสบความสำเร็จคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าจะได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามาอย่างแน่นอน ประกอบกับผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้นเป็นคนที่ติดตามข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่เสมอดังนั้นผู้ที่เกิดราศีกรกฎบางท่านแม้จะมีอายุเยอะแต่ก็เป็นคนที่ทันสมัยอยู่เสมอแล้วก็ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ Queen of Swords หรือว่าไพ่ราชินีถือดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 ไพ่ใบนี้หมายถึงคุณผู้หญิงที่เกิดราศีกรกฎนั้นจะเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดมีความสามารถมากๆนั่นเองนะครับการงานของท่านนั้นบอกได้เลยว่าจะได้เป็นใหญ่เป็นโตการค้าการขายตัวท่านเองนั้นจะมองขาดมองออกทุกประเด็นนั่นเองนะครับแต่ว่าไพ่ Queen of Swords นั้นยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีกรกฎทั้งชายและหญิงเลยนะครับในช่วงปักหลังของเดือนกุมภาพันธ์มีโอกาสมากๆเลยที่ตัวท่านเองนั้นจะเจอเรื่องยุ่งยากในการตัดสินใจมันอาจจะมีเหตุการณ์สถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งที่จะทำให้ตัวท่านเองนั้นต้องตัดสินใจแต่ว่าบางทีมันมีตัวเลือกมากกว่าหนึ่งก็คือเป็นตัวเลือก2ตัวเลือก3อย่างนี้นั่นเองทำให้ตัวท่านเองนั้นเกิดความสับสนอยู่พอสมควรขอให้ตัวท่านเองนั้นจงอย่าใจร้อนใช้เหตุใช้ผลในการตัดสินใจถ้าหากว่าตัวท่านคิดว่าสิ่งใดมันจะเป็นประโยชน์กับตัวท่านจงกล้าในการตัดสินใจบางทีนี่นะครับมันอาจจะเหมือนกับว่ารักพี่เสียดายน้องในลักษณะแบบนี้คือมันยุ่งยากใจมากไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรดีแต่ตัวท่านเองนั้นต้องเลือกหรือบางทีนี้มันอาจจะเจ็บในการตัดสินใจในครั้งนี้แต่ว่ามันจะจบระยะยาวแล้วจะส่งผลดีต่อตัวท่านอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 นี่คือไพ่7ไม้เท้าไพ่7ไม้เท้านี่คือไพ่ชนะการแข่งขันเรื่องการงานในกรณีที่ผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้นทำงานในหน่วยงานราชการใช่ไหมครับเขาจะมีการสอบเพื่อที่จะปรับตำแหน่งอะไรต่างๆพวกนี้แน่นอนนะครับตำแหน่งมันมีน้อยแต่ว่าคนที่ปรารถนาคนที่ต้องการนั้นมันมีเยอะฉะนั้นมันจะเกิดการแข่งขันขอให้ตัวท่านเองนั้นจงใช้ความพยายามให้เต็มความสามารถแล้วตัวท่านเองนั้นจะเป็นฝ่ายชนะหรือผู้ที่เกิดราศีกรกฎท่านใดที่ตกงานว่างงานอยู่ในตอนนี้ให้รีบไปหางานแล้วท่านจะได้งานใหม่ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้อย่างแน่นอนผู้ที่เกิดราศีกรกฎท่านใดที่ต้องการอยากจะเปลี่ยนงานใหม่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างในลักษณะแบบนี้ให้เปลี่ยนในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์แล้วจะดีมากๆนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการแข่งขันด้านธุรกิจการค้าการขายพ่อค้าแม่ขายไม่มีเราขายคนเดียวนี่ใช่ไหมครับมันย่อมที่จะมีคู่แข่งมันย่อมที่จะมีการแข่งขัน ตัวท่านเองนั้นจะเป็นฝ่ายชนะตัวท่านเองนั้นจะมีกลยุทธ์มีวิธีการในการที่จะเอาชนะคู่แข่งได้ส่วนบางท่านนี่ที่แข่งขันกันเรื่องของยอดเรื่องของเป้าอะไรต่างๆพวกนี้ถ้ามีไพ่เจ็ดไม้เท้าก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะเป็นฝ่ายชนะนั่นเองนะครับเข้าเป้าแน่นอนนั่นเองนะฮะ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่3นี่คือไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์ถ้ามีไพ่ใบนี้ถ้าเป็นธุรกิจการงาน ที่จะดีแล้วก็ถูกโฉลกอีกอย่างหนึ่งของผู้ที่เกิดราศีกรกฎธุรกิจการงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงนั้นจะปังมากๆนั่นเองนะครับเช่นเปิดร้านเสริมสวยร้านต่อขนตาร้านทำเล็บขายเกี่ยวกับพวกเครื่องสำอางอาหารเสริมขายกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าของผู้หญิงพวกแฟชั่นเกี่ยวกับความสวยความงามของผู้หญิงพวกเครื่องประดับพวกนี้นะครับหรือไม่ก็คือพวกร้านให้เช่าชุดทั้งหลายเนี่ยจะดีมากๆถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้นะครับนอกจากนั้นนะครับผมไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีกรกฎบางท่านนั้นจะหันมาดูแลเอาใจใส่เกี่ยวกับทางด้านของตัวเองมากขึ้นคือออกกำลังกายหรือไม่ก็คือควบคุมเรื่องอาหารการกินแล้วก็มีการเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์ในการแต่งตัวเพื่อให้เหมาะสมกับการงานของท่านที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าถามว่าปัญหาอุปสรรคมันมีไหมในการทำงานของผู้ที่เกิดราศีกรกฎในช่วงปากหลังของเดือนกุมภาพันธ์ไพ่ Strength Strength ก็หมายความว่าปัญหาอุปสรรคจะเยอะหน่อยนะครับดีที่ว่าผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้นมีความอดทนเข้มแข็งไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเป็นคุณผู้หญิงชาวราศีกรกฎนี่นะครับแม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะเป็นผู้หญิงแต่ว่าจิตใจของท่านนั้นจะมีความเข้มแข็งไม่แพ้ผู้ชายจริงๆนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นจะผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนขอให้ผู้ที่เกิดราศีกรกฎจงมีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่าท้ออย่าถอดใจเสียก่อนนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังอาจจะหมายถึงว่าผู้ที่เกิดราศีกรกฎท่านใดที่มีจิตใจรักสัตว์เลี้ยงเช่นสุนัขหรือว่าแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงอื่นๆที่คนเขาเลี้ยงกันนี้นะครับตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่เข้ามาเลี้ยงนั่นเองนะครับในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์ครับ มีไพ่อยู่ใบหนึ่งที่ผู้ที่เกิดราศีกรกฎต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือไพ่เดทที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปซะด้วยนี่คือไพ่เคราะห์ใหญ่ให้ระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั้นเป็นรอยต่อระหว่างฤดูหนาวกับทางด้านของฤดูร้อนปีก่อนๆนั้นอาจจะไม่เท่าไหร่แล้วครับแต่ว่าปีนี้อากาศมันเย็นอยู่หลายวันหลายเดือนเหมือนกันนะครับทำให้หลายๆคนนั้นอาจจะปรับตัวไม่ทันเพราะว่าในช่วงของการเปลี่ยนแปลงฤดูกาลเนี่ยบางวันมันก็เย็นบางวันมันก็ร้อนตอนกลางคืนตอนเช้าตรู่นี่นะครับอากาศเย็นมากแต่พอสายๆบ่ายๆมาเนี่ยมันร้อนระอุเหลือเกินบางทีร่างกายเราปรับตัวไม่ทันแล้วก็พวกฝุ่นอะไรต่างๆพวกนี้ก็เยอะด้วยนะครับในช่วงนี้ฉะนั้นดูแลสุขภาพด้วยถ้าว่าตัวท่านเองไม่ดูแลสุขภาพไม่สนใจสุขภาพระวังไว้ด้วยนะครับว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีกรกฎกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปากหลังของเดือนกุมภาพันธ์นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตามที่ผมได้พูดถึงไพ่ Knight of Pentacles หรือว่าไพ่อัศวินถือเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่1ซึ่งเป็น center ไปแล้วว่า ไพ่ใบนี้คือไพ่ความมั่นคงทางการเงินหรือว่าเครดิตทางการเงินต่างๆของท่านนั้นจะดีขึ้นในกรณีที่ตัวท่านเองนั้นจะไปหยิบยืมเงินขอกู้ยืมเงินนะครับจากทางสถาบันการเงินขอสินเชื่อรถขอสินเชื่อบ้านจะได้รับการอนุมัติอย่างแน่นอนถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้หรือว่าการลงทุนการค้าการขายจะปังมากๆถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้เช่นเดียวกันกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่8นี่คือไพ่8เหรียญนั่นเองนะครับไพ่8เหรียญก็คือการลงทุนการค้าการขายของท่านนั้นจะปังมากๆนะครับคนที่ซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งมาเก็งกำไรอยู่ๆนะครับก็จะมีคนเข้ามาติดต่อซื้อและก็ให้ราคาที่สูงมากก็คือราคาเกินกว่าต้นทุนของท่านมากๆก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้ผลกำไรก้อนใหญ่มากๆนั่นเองนะครับคนที่ลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญถ้ามีไพ่8เหรียญนี่ก็บอกเลยนะครับว่ามันเป็นโชคของท่านแล้วล่ะโชคลาภต่างๆนั้นเข้าข้างท่านแล้วล่ะจะมีโอกาสได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่ฉะนั้นดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้นบอกได้เลยนะครับว่าในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์โป๊ะปังมากๆมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่เครดิตทางการเงินความมั่นคงทางการเงินของท่านนั้นจะดีขึ้นมากๆนั่นเองนะครับ คราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีกรกฎกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงปากหลังของเดือนกุมภาพันธ์นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่3ถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่6ไพ่3ถ้วยนั้นถือว่าเป็นไพ่1ใน3ของไพ่ความรักที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับไพ่3ถ้วยเนี่ยคนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่ส่วนคนที่คบกันมาได้ระยะหนึ่งแล้วจะตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์สร้างครอบครัวด้วยกันนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าผู้ที่เกิดราศีกรกฎที่แต่งงานไปนานแล้วอยากจะมีบุตรอยากจะมีทายาทแต่ว่าเขาไม่มาสักทีถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้รับข่าวดีครอบครัวของท่านนั้นจะเป็นครอบครัวที่สุขสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูกนั่นเองนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่เกิดราศีกรกฎด้วยนะครับไพ่สามถ้วยยังหมายถึงว่าจะได้จัดงานเลี้ยงฉลองสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้งานรวมญาติงานบงงานบุญอะไรประมาณนี้นะครับล้วนแต่เป็นงานรื่นเริงนั่นเองนะฮะถ้าว่ามีไพ่ใบนี้ครับ ส่วนถ้าเป็นไพ่ด้านของความรักที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมคือไพ่ใบนี้นี่คือไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์อีกความหมายหนึ่งของไพ่ใบนี้คือไพ่ดวงเมียน้อยคุณผู้ชายที่เกิดราศีกรกฎนั้นอยู่ๆก็จะมีผู้หญิงสักคนหนึ่งนะครับเข้ามาพูดมาคุยคุยกันแล้วถูกคอถูกใจแลกเบอร์แลกไลน์กันนะครับไปคุยกันต่อไปแชทกันต่อมีโอกาสที่จะคบกันแบบลับๆเป็นกิ๊กเป็นกั๊กหรือว่าเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยซุกซ่อนเอาไว้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงที่เกิดราศีกรกฎถ้าหากว่ามีผู้ชายมาจีบมารักมาชอบในช่วงนี้คบได้นะครับแต่ขอให้ศึกษาดูใจกันไปสักระยะหนึ่งก็แล้วกันอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจเพราะว่าตัวเขาเองนั้นอาจจะมีครอบครัวมีลูกมีเต้าอยู่แล้วให้ระวังด้วยนะครับว่าจะตกเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยของเขาโดยไม่รู้ตัวนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ Strength ไพ่ผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่งไพ่ใบนี้ ก็หมายความว่าคุณผู้หญิงที่เกิดราศีกรกฎนั้น ตัวท่านเองเนี่ยนะครับถ้าเป็นเรื่องของความรักค่อนข้างจะเลือกหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าคบใครก็ได้อาจจะมีการวางสเปคค่อนข้างสูงหน่อยนั่นเองหรือไม่ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นถ้าจะคบใครสักคนหนึ่งอาจจะไม่ได้มองถึงเรื่องของความรักเป็นข้อแรกแต่ว่าข้อแรกของท่านนั้นอาจจะเป็นเรื่องฐานะความเป็นอยู่ในการที่จะช่วยเหลือ support ดูแลเราได้มากกว่าอย่างนี้เป็นต้นหรือไม่ไพ่ Strength นั้นยังตีความหมายได้ว่าบางทีคุณผู้หญิงที่เกิดราศีกรกฎนั้นอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวเป็นคนที่หารายได้หลักเลี้ยงดูครอบครัวค่อนข้างแบกครอบครัวอยู่หนักเหมือนกันนะครับผมถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ครับ ส่วนไพ่ใบนี้คือไพ่ Queen of Swords หรือว่าไพ่ราชินีถือดาบเนี่ยมันหมายถึงว่าบางทีความรักของท่านนั้นมันไม่ค่อยดีนั่นเองนะครับมันคาราคาซังมานานแล้วล่ะมันถึงเวลาที่ตัวท่านเองนั้นจะตัดสินใจแล้วล่ะนะครับว่าจะเดินแบบไหนนั่นเองแต่ว่ามันเป็นช่วงของความยุ่งยากลำบากใจเหลือเกินนั่นเองนะครับก็ส่งกำลังใจไปให้ก็แล้วกันนะครับส่วนผู้ที่เกิดราศีกรกฎท่านใดที่เจ้าชู้มีคู่มีแฟนอยู่แล้วก็ไม่พอสักที ระวังไว้ด้วยนะครับว่าจะถูกจับได้ระวังไว้ด้วยนะครับว่าครอบครัวความรักของท่านจะมีปัญหาเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่เดทไพ่เคราะห์ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายไพ่บทสรุปนั่นเองนะครับฉะนั้นถ้าหากว่าตัวท่านเองมีครอบครัวที่ดีอยู่แล้วมีคนรักที่ดีอยู่แล้วไม่ควรที่จะหาเหาใส่หัวหาเรื่องใส่ตัวไม่เช่นนั้นตัวท่านจะไม่มีความสุขแต่กลับจะมีความเครียดเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกรกฎเป็นดวงชะตาในช่วงปากหลังเดือนกุมภาพันธ์โดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2568 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีกรกฎทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำว่าคำติชมของท่านนี่แหละไปพัฒนาปรับปรุงช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ